สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยกันและก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านของแจงนะคะ Hello my friends เมื่อวานนี้แจงก็ได้เข้าเมืองไปทำธุระหลายที่ไปพร้อมกับสายฝนและความหนาวนะคะ Hello my friend, yesterday I went to the city for do many things, so let's enjoy with me ค่ะ เราไปดูสถานีแรกกันเลยนะคะ ว่าแจงไปที่ไหนนะคะจ้า
อันนี้ก็เป็นร้านที่คุณสามีของแจงนะคะ เอาเบาะเก้าอี้นะคะ มาซ่อมนะคะ แจงก็เนี่ยค่ะ ยืนตากฝนถ่ายวิดีโอนะคะ <laughs> เสียดายค่ะ เก้าอี้ยัง ตัวของเก้าอี้เป็นเหล็กยังดีๆ แล้วก็สวยนะคะ แต่เบาะพังนะคะ เพราะว่าเราเอาเก้าอี้ไปฝากไว้ที่โกดังเก็บของนะคะ พอดีหนังเก้าอี้ไม่ใช่หนังแท้นะคะ ก็เลยเปื่อยยุ่ยนะคะ ก็เลยต้องเอามาซ่อมตามที่เห็นนี่แหละค่ะ เดี๋ยวรอดูเนาะว่าหลังจากที่เขาซ่อมเสร็จแล้วมันจะสวยเหมือนอันเดิมไหมนะคะจ้า เดี๋ยวเรากลับไปที่รถเนาะเพื่อนๆจ๋า
พอเรารับเก้าอี้เสร็จเราก็เลยมุ่งหน้าไปที่คอสโคนะคะ เพื่อไปช้อปปิ้งค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างทางนะคะ ที่แบบว่าบรรยากาศชนบทชนบทนะคะ เต็มไปด้วยสายฝนนะคะ แล้วก็ความหนาวนะคะ ธรรมชาติไหมคะเพื่อนๆจ๋า Enjoy ไปกับแจง รับชมไปกับแจงนะคะ เป็นเพื่อนในการเดินทางไปกับแจงเนาะจ้าค่ะ แจงก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ออกจากเขตชนบทก็เริ่มเข้าสู่บรรยากาศที่ว่าเป็นข้างในตัวเมืองนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ แจงก็ไปเรื่อยๆค่ะ แจงก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศของทางเหนือของรัฐของแจงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อเมริการัฐทางเหนือเนาะ ขอโทษนะคะ เนี่ยค่ะ แจงกำลังจะเลี้ยวเข้าไปที่คอสโคแล้วนะคะ คอสโคก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเป็นห้างยอดฮิตของชาวอเมริกันนะคะ ก็เหมือนกับถ้าเหมือนกับทางไทยนะคะ ก็เหมือนกับแมคโครอะค่ะ ยิ่งเราเป็นสมาชิกนะคะ เราก็ยิ่งได้ส่วนลดค่ะ ราคาก็จะถูกเนาะ เพราะมันเป็น wholesale เนาะจ้าเนี่ยแหละค่ะ ก็ตอนแรกคุณสามีก็กล่าวว่าจะเติมน้ำมันก่อนนะคะ ไม่ใช่เติมน้ำมันเติมแก๊สก่อนนะคะ ก็เปลี่ยนใจนะคะ เปลี่ยนใจแล้วก็เข้าไปซื้อของนะคะ แล้วก็แจงก็อยากให้เพื่อนๆเข้าไปดูบรรยากาศข้างในด้วยเนาะ เราไปดูบรรยากาศข้างในกับแจงนะคะ แจงก็พยายามถ่ายจุดที่ว่าคนไม่เยอะนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แบบว่า
เนาะ เพื่อความสบายใจของแจงแล้วก็เพื่อความสบายใจของเพื่อนๆที่มาช็อปด้วยกันเนาะเขาก็คงไม่อยากเข้าเฟรมกับแจงหรอกใช่ไหมคะจ้านี่เป็นบรรยากาศภายในแล้วนะคะจ้าไปดูด้วยกันเลยค่ะจุดแรกก็เป็นเนี่ยค่ะแจงก็ถ่ายให้ดูแบบ รวมๆก่อนเนาะ <laughs> ก็เป็นคุณป้าคุณตาคุณยายที่น่ารักน่ารักนะคะจ้าอันนี้ก็สะดวกเลยค่ะโซนนี้คนไม่เยอะนะคะแจงก็จัดเต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ขนมหวานของหวานเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า อ่านี่นะคะเป็นอะไรที่ทุกครั้งเรามาเราก็ต้องมาโซนนี้นะคะเพราะว่าคุณสามีชอบก็ชอบคุกกี้นะคะอันนี้ก็เป็นโซน ขนมหวานของเค้กแล้วก็เป็นโซนเนี่ยค่ะ ผักผลไม้นะคะ ตามที่เห็นเลยจ้าจ้ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นขนมปังที่แจงกับคุณสามีชอบทานนะคะ เราก็จัดเลยค่ะ <laughs> ชอบมากค่ะอร่อยดีค่ะเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะจ้า นั่นแหละค่ะแจงก็ ไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆนะคะจ้าก็อันนี้ก็เป็นโซน ซีฟู้ดเนาะก็มีปูมีเนี่ยค่ะ มีกุ้งมีปลาก็ว่าไปเนาะแล้วแล้วเราก็มาโซนของอะไรนะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ คอสโคนี่เป็นอะไรที่มีทุกอย่างนะคะครบครันเลยนะคะสามีของแจงถึงแบบว่าชอบมามากเลยค่ะอาทิตย์หน้าเขาบอกว่าก็จะมาอีกนะคะดูสิคะ ดูความขยันของนางนะคะคอสโคนี่ไม่ใช่ใกล้นะคะก็เดินทางใช้เวลาในการขับรถเป็นชั่วโมงเลยนะคะน่ารักไหมคะน้องแมวกับน้องหมา <laughs> ค่ะจ้ะ ค่ะเราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่แจงกำลังจะเดินทางเอา แบตเตอรี่ที่เราไม่ใช้แล้วเนาะแบตเตอรี่เก่าไปบริจาคนะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศในตัวเมืองของพิวยาลับนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะมีทุกอย่างนะคะ ฝนก็ตกด้วยนะคะจาก็รอรอรอค่ะ รอให้คุณพี่ข้างหน้าไปนะคะแจงก็ตามนะคะรอรอรอแล้วก็ตามค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ได้มีการแวะซื้อกาแฟด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าบรรยายไปเนาะแจงก็มาใส่เสียงทีหลังนะคะ มาถ้าเป็นบ้านเราก็มาพากเสียงนะคะใส่ทีหลังเนาะเนี่ยแหละค่ะไปเรื่อยๆเลยค่ะไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งราชบุรีเลยนะคะจ้าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีโอ่งขายเหมือนเดิมไหมเนาะที่ ราชบุรีนะคะสงสัยน่าจะเป็นโอ่งพลาสติกแล้วเนาะทุกวันนี้เนาะจ้า นี่แหละค่ะกำลังจะเลี้ยวค่ะ รอคุณพี่ข้างหน้าไปแจงก็จะเลี้ยวนะคะ พร้อมกับสายฝนจริงๆค่ะนี่ค่ะเป็นบรรยากาศ ทางเหนือของอเมริกานะคะในตัวเมืองของพิวยาลับนะคะพิวยาลับหรือว่าพิวอาลับอะไรก็ได้นะคะอืม จ้ะ นานๆทีแจงจะพาเที่ยวเนาะ <laughs> ส่วนมากแจงก็ไม่ค่อยทำคลิปในเมืองเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามาบ่อยค่ะ มาบ่อยก็เลย เนี่ยค่ะ ร้านกาแฟนะคะ ที่เห็นป้ายใหญ่ๆก็คือร้านกาแฟ Java Bigfoot นะคะ Java ก็ แปลเป็นภาษาไทยก็คือกาแฟนั่นแหละค่ะ Bigfoot ก็คือเป็นสัตว์นะคะ เป็นสัตว์ ในตำนานของทางเหนือที่เชื่อว่า มีจริงนะคะ มีจริงหรือไม่มีจริงก็ไม่รู้ค่ะ เพราะพิสูจน์ไม่ได้แต่เขาเชื่อกันอย่างนั้นเนาะจ้ะจ้ะ กำลังรอที่จะเลี้ยวนะคะ แจงก็ได้แวะซื้อกาแฟนะคะ หลังจากที่ เราบริจาคแบตเตอรี่เก่าไปแล้วนะคะจ้า
Let's do a hot Marion mocha
Okay,
monster.
and uh,
Medium also.
medium size.
Yep.
And then what was the first one again? I'm so sorry.
First name? Oh, the first one, latte with uh, whipped cream.
The first one, whipped cream. Is it uh sixteen ounce as well?
Yeah.
And then hot.
Hot.
ค่ะพอแจงได้กาแฟร้อนๆมาแก้หนาวแล้วนะคะ เราก็มุ่งหน้าต่อไปที่สถานีที่สี่ค่ะ เมื่อวานนี้ไปสี่ที่นะคะ ก็มุ่งหน้าไปที่เฟสไมเยอร์ค่ะ เพื่อไป ซื้ออาหารให้ลูกสาวแจงนะคะ ค่ะแจงก็จะตัดภาพไปที่บ้านของแจงเนาะ เพราะว่าแจงจะทำเป็นสองคลิปนะคะ ให้ดูบรรยากาศใน ซูเปอร์มาร์เก็ตเฟสไมเยอร์อีกรอบหนึ่งนะคะจะ เราไปดูกันนะคะ ตอนที่ว่า แจงกำลังจะกลับบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะดูสิ ดูบรรยากาศนะคะ โอ้ยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ โทรศัพท์ใหม่กล้องใหม่นี่คือแบบ โอ้ยถ้าหน้าจริงนี่ขาวใสแบบนี้เพื่อนๆค่ะอย่าลืมดูหน้าของแจงนะคะ มันใสมากเลยค่ะ ถ้าหน้าจริงนี่ใสอย่างนี้นี่แจงกราบกราบกราบเลยนะคะ โอ้โห กล้องเขานี่สุดยอดจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เบาะเก้าอี้ที่แจงเอาไปซ่อมนะคะ สีเขาก็จะไม่เหมือนสีอันเดิมนะคะ ไม่เหมือน original อันเดิมเนาะ ทางร้านเขาไม่มีค่ะ ที่เราเอาไปซ่อมเพราะว่าแจงอะ เอาข้าวของช่วงที่ว่ากำลังสร้างบ้านใช่ไหมคะ เอาข้าวของไปฝากไว้ที่โกดังเก็บของเนาะ แล้วพอเอากลับมาเบาะเขาเปื่อยอะค่ะ เพราะว่าเขาไม่ใช่หนังแท้เนาะ แล้วทีนี้แจงกับคุณสามีก็เสียดายเนี่ยค่ะ เสียดายรูปทรงของเก้าอี้ เพราะว่า นะ แบบนี้มัน มันไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย พากันตัดสินใจเอาไปซ่อมนะคะ วันนี้ก็ได้เอากลับมาแล้ว เย่ๆดีใจจังเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ชอบเพราะว่าเหล็กนะคะ เหล็กที่เขาเอามาทำเก้าอี้นี่ยัง ยังดีๆอยู่เลยค่ะ อืม นั่นแหละค่ะ ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ
เอาละค่ะ เอาละค่ะ แจงขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วรอดูคลิป ที่แจงไปดูไปเที่ยวที่เฟสไมเยอร์นะคะ Thank you so much for watching my friend. I appreciate that. Thank you so much. ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy ไปกับแจงสนุกกับการไปเที่ยวในเมืองกับแจงนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ด้วยรักและขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ จ้า